สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะ ในทางช่องยูทูบ มาดามสิมาวางแนวทางของลาวสตาร์ เป็นจั่งใด หมานบ่ มีผู้ใดโชคผู้ใดหมานนำเซียนหนุ่มบ่ เพราะว่าไปแล้ว 4 งวดติดๆ โพดโพแตงโมแตงช้าง คันผู้ใดได้ผู้ใดตามเพิ่นคอมเมนต์มาแหน่เด้อ ดีใจกับคนที่ได้เนาะ คันผู้ใดอยากมีน้ำมกน้ำใจให้เพิ่นกะแอดไลน์เข้ามาพ่อแม่พี่น้อง 0801766137 0801766137 แอดไลน์มา เป็นเบอร์ไลน์เนาะค่ะเนาะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน แล้วกะของเลขมีที่มา บ่น้อยหน้าต่ำตา มาคือกัน ตามกันมาติดๆ 3 งวดติดของเลขมีที่มา ว่ามื้อนี้ของผู้ใดสิไปสิอยู่ เซียนหนุ่มเข้าตรงๆ เมื่อวานลาวสตาร์บ่าย 3 โมง 45 ออก 862 เข้าตรงๆ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แบบไม่ต้องกลับของเซียนหนุ่ม ของเลขมีที่มาเข้าตัวบ่เน้น แต่ว่าแล้วก็เข้าตัวกลับเนาะ มื้อนี้มาตามต่อตามติด สิตามของไผ จับตามอง จับตามอง เบิ่งของประวัติของเซียนหนุ่มว่าเข้าตัวกลับหรือตัวบ่กลับ งวดนี้เข้าตัวกลับ งวดนี้เข้าตัวกลับ บ่เน้นบ่เจาะเนาะ งวดนี้ก็เข้าตัวกลับ แต่ว่าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะสองงวด แล้วก็เข้าตัวบ่เน้นบ่เจาะสองงวด พิจารณาพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเอาทุกหางแหละ แค่สี่หางเนาะ แค่สี่หาง บ่มากบ่มาย แล้วก็ของเลขมีที่มาไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าตรงๆ งวดนี้เนาะ งวดที่สองของเพิ่นเข้าตรงๆ งวดแรกเข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่เข้าตัวกลับ เอ้า อันนี้ก็แค่สามหาง มักของไผไปของผู้นั้น มื้อนี้เจ็ดเซียนดังเหมือนเดิมก็จะมีเซียนหนุ่มเลขมีที่มา ซองสุวรรณ ช.เชษฐ์ชัย แล้วก็ดารามาดาม ล็อกจิกพารวย เลขลับนางฟ้า จะอยู่ในเจ็ดเซียนดังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความปังทุกวัน ให้ความบันเทิง คว้าเงินในอากาศกันทุกวัน ผู้ใดโชคผู้ใดหมานมื้อคืนนี่ ดีใจนำ เป็นหยังจั่งว่ามื้อคืนลาวสตาร์ ลาวสามัคคี โอ ลาวสามัคคี แล้วก็ลาวพัฒนา ของเซียนหนุ่มเข้าไปเต็มๆ นะ 4554 เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ผู้ใดไปคว้าเงินในอากาศมื้อคืน หมานบ่ หมานบ่ ดีใจกับผู้ที่ได้เนาะ แล้วก็เลขเด่นประจำวัน ลาวพัฒนาอยู่ทางช่องมาดามคำนวณแชนแนล เข้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่เข้าตัวกลับ กราบขอบบุญขอบคุณ น้องสาวคนสวยน้องหน่อยเนาะ เพิ่นฝากมาให้ค่ากาแฟ ค่าสมุดปากกาว่าซั่น โอ้ย มาดามก็แฮ่งกินกาแฟมื้อเช้าละสามแก้วสี่แก้ว พ่อแม่พี่น้อง บ่เป็นอันแนวอื่น โอ้ บ่เป็นโรคกระดูกก็สิเป็นหยังล่ะฮึ เพราะว่ากินกาแฟนี่แพ้หยังแน่นอ แพ้เทิงหัวใจ แพ้เทิงกระดูกบ่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นกระดูกบางแหมพ่อแม่พี่น้อง เป็นโรคกระดูกบางพะนะ กระดูกเปราะบางต้องกินแคลเซียมไว้ ขอบบุญขอบคุณ บ่ว่าแต่สิได้ซื้อกาแฟแล้ว เพิ่นให้มา 300 บาท สิได้ไปซื้อฮอดแคลเซียมพู้นแหล้วมากินเนาะ โอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เพิ่นได้นำลาวพัฒนา ได้นำเลขเด่นประจำวันว่าซั่น ผู้ใดสิตามต่อของเซียนหนุ่มบัดนี้ เว้าเรื่องอันเลขลาวแหน่ ไทยนำ ฮานอยพร้อม ลาวสตาร์นำ <laughs> มื้อนี้มาไปต่อบาดนี้ ลาวสตาร์บาดนี้ของเซียนหนุ่มว่าจะเป็นงวดที่ 5 ไหม ชอบจัดขัดผ่าน เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสตาร์ หยับมาเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอา สายขยันเฮา สายขยันไปทางนี้มีทุกวัน เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสตาร์ 1 กับ 3 สองตัวสี่หาง 16 17 36 37 เบิ้ลก็จะเป็น 11 33 สามตัวสามหาง 136 137 113 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 3 รูดที่ 3 เน้นไปที่ 36 37 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 137 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มว่าจะเป็นงวดที่ 4 ไหมเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ เดินดี เดินดีพ่อแม่พี่น้อง ป๊าด ยากอยู่เด้ ซั่วสิได้สี่งวดห้างวดนี่ ถือว่าสุดยอดอยู่เด้นี่ ช่วงเข้าเนาะ ช่วงเลขเพิ่นเข้านี่ฟ้าวเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพราะว่าคิดแต่ว่าเข้าสามงวดแล้วบ่กล้าไปงวดที่สี่ดอก ไปอีหลี ไปคือเก่า เพราะว่าช่วงที่เพิ่นเข้าก็สิเดินยาวแหน่ แล้วก็จั่งค่อยสิหลุดเนาะ แล้วก็กลับมาเข้าใหม่ สำหรับเอฟซีผู้ตาม ไผบ่ถืก ตามบ่เป็น ตามเพิ่นไปซะก่อน เฮาเป็นหอยนำคาดก่อนเนาะ เพราะว่าคิดแต่ว่า โอ้ บ่เข้าดอก เพิ่นเข้าแล้ว ไปเอาผู้ใหม่ บัดบ่เข้าซ้ำก็มี จั่งซี้แหมพ่อแม่พี่น้อง เอ้า แต่ว่าผู้เพิ่นเข้าแล้วเข้าอีกก็มีจั่งซี้น่ะ สิว่าจั่งใดล่ะหึ ผู้หมานก็หมาน หมานอีหลี หมานอีหลีอีหลอ <laughs> รู้จักคำว่าอีหลอไหมติ อ่ะ บาดนี้มาไปกับ เลขมีที่มา ป๊าด เจ้าคือได้ตัวเก่าคักแท้ เลขมีที่มาค่ะ คิดว่ามันสิมาอีกบ่ โอ้ย บ่แน่แล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ตัวเก่ายังออกได้สองรอบ สามรอบ สองงวด สามงวดเนาะ เลขมีที่มาให้มา เบิ่งดู ให้เน้นพร้อมพุ้นเด้อบาดนี้ 62 27 งวดก่อนเพิ่นเน้น 17 เอ้า บาดนี้มาไป อันนี้เพิ่นก็เน้นมาตัวใหม่บาดนี้ ยังเน้น 6 เสยอีกพุ้นน่ะ อ่ะ ล็อกเอ เลขมีที่มาให้มา <coughs> โอ้ ขอโทษขออภัย เป็นไข้เด้อเดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้อง เลขมีที่มาให้มา 1 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูด สองตัว สองตัวสี่หาง 16 17 26 27 เบิ้ล 11 22 สามตัวสามหาง 126 127 112 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นที่ 2 รูดที่ 2 เน้นไปที่ 26 27 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 126 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขเด่น โอ้ เลขเด่นพะนะ เลขมีที่มา กราบขอบคุณขอบคุณ เลขมีที่มา สิเป็นงวดที่สามบ่เนาะ เอาของซองสุวรรณกับเข้าตัวนี้แหม โอ้ย ให้เบิ่งแต่คนที่สองงวดสามงวดตัวนี้ คุณมาดาม ก็บ่เว้าเรื่องซองสุวรรณเนี่ยเนาะ เจ้าก็ได้เนาะ ซองสุวรรณเพิ่นเลยสิเครียด บ่เครียดดอกหว่า อยู่นำกันมาโดนแล้ว ซองสุวรรณเข้าไปที่ 9339 เข้าตัวกลับ ถือว่าเข้าว่าผ่าน วันนี้วันใหม่ ไปต่อ ไปต่อบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อ ซองสุวรรณเด้อ บ่ได้โชว์หน้าปกหน้าจอ อ่ะ มื้อนี้สิเป็นงวดที่สองบ่ ไผสิตามซองสุวรรณยับมาบาดนี้ เตรียมตัวแคปหน้าจอ ผู้แคปเป็น ผู้แคปบ่เป็นเขียน พ่อแม่พี่น้อง จะพยายามให้อ่านบ่ผิดเนาะ ว่าสิเป็นบ่ <coughs> เอ้า ไออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย ซองสุวรรณให้มารูด ลาวสตาร์ 3 กับ 4 สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมี 35 36 45 46 เบิ้ลก็จะเป็น 33 44 สามตัวสามหาง 345 346 334 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 36 46 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 346 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกกิ๊กพารวยก็เข้าไปตัววิ่งตัวรูด ตัววิ่งตัวรูดนี่เดินดีๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ จับตามองเด้อ อันลาวสตาร์เนาะ สายวิ่งสายรูดนี่ห้ามพลาด ของล็อกกิ๊กพารวยเข้าไปที่ 8 เป็นหลักร้อย มื้อนี้มือใหม่ไปต่อให้ 3883 ออก 39 เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มือใหม่ไปต่อ ล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีให้มารูด ลาวสตาร์ 8 กับ 9 เอ้า บางหัน 8 กับ 0 บัดนี้ 8 กับ 9 โอ้ 82 83 เพิ่นยังเอามาอีกอยู่ 8 สองตัวสี่หาง 82 83 92 93 เบิ้ลจะเป็น 88 99 สามตัวสามหาง 892 893 889 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 82 92 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 892 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กพารวยเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กพารวย ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของลับนางฟ้า ลับนางฟ้าอย่าลืมว่าเพิ่นเข้าลาวพัฒนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ลับนางฟ้าเนาะ เข้าลาวพัฒนา มื้อนี้มือใหม่ไปต่อ ของเพิ่นเดี๋ยวจะลงให้ลาว ลงให้อันลาวพัฒนาอยู่ทางช่องมาดามคำนวณแชนแนลเด้อค่ะเด้อ อ่ะ ไปต่อบาดนี้มื้อนี้ เพราะว่าของเพิ่นถือว่ายังบ่หลุด 9 ยังมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้ไม่ถูก ลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้า วันนี้วันใหม่ไปต่อตามติดเลขลับนางฟ้าให้มารูด ลาวสตาร์ 9 กับ 1 สองตัวสี่หาง 95 96 15 16 เบิ้ลก็จะเป็น 99 11 สามตัวสามหาง 915 916 991 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 15 16 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 916 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ไปต่อเป็นของใคร เป็นของ ช.เชษชัย เอา ช.เชษชัยเป็นจั่งใด เข้าแล้วหลุดบ่ หรือจั่งใด เบิ่งใหม่ดู ของเพิ่นคือแม็กไว้อยู่หรือว่า โอ้ เข้าตัววิ่งตัวรูด พ่อแม่พี่น้อง เข้าตัววิ่งตัวรูด วันนี้วันใหม่ไปต่อ วันนี้วันใหม่ไปต่อ งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มื้อใหม่ ช.เชษชัยให้มารูดลาวสตาร์ 7 กับ 8 สองตัวสี่หาง 70 72 80 82 เบิ้ลก็จะเป็น 77 88 สามตัวสามหาง 780 782 778 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 72 82 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 782 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดาม เป็นใดคุณมาดาม บ่เข้านำหมู่เลยบ่เจ้า หลุดแม้กระทั่งตัววิ่งตัวรูดเลยบ่ มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เด้อ วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ เลยเบิ่งอันตัวอย่างเพิ่น โอ้ เข้าแต่ตัววิ่งตัวรูด มื้อนี้ไปใหม่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ก็ได้ไปลาวสตาร์ ลาวสตาร์ของดารามาดามให้มื้อนี้ 6 กับ 5 5 กับ 6 สองตัวสี่หาง 58 59 68 69 เบิ้ลจะเป็น 55 66 สามตัวสามหาง 568 569 556 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 6 รูดที่ 6 เน้นไปที่ 68 69 สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 568 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามเนาะ กราบขอโทษขออภัย เลขบ่เข้าบ่ปัง มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ อ่ะ ต่อไปเป็นของเลขเด่น เจ็ดเซียนดังลาวสตาร์ เลขเด่นผ่าน พ่อแม่พี่น้อง ผ่านเข้าตัวเด่น จบเจียเนาะ 3 มาให้เห็น เข้าตัวเด่น มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขเด่น เอาไว้เป็นแนวทาง เอาไปรูด เอาไปแล่น เลขเด่นเจ็ดเซียนดังได้มาลาวสตาร์ เด่นสุดๆ 9 เม็ดเดียว แล้วก็ตัวรองมี 0 กับ 1 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง หาตัวเด่นมา เอาไปจับใส่กับเลขในใจตัวเองเนาะค่ะเนาะ 9 เนาะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้กะสวัสดีค่ะ